ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ครับ พลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเขตพระนครกรุงเทพมหานครเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์พร้อมด้วยพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารรณชัยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีรับมอบและตรวจเยี่ยมถุงพระราชทานโดยมีหน่วยงานตำรวจและหน่วยงานราชการอื่นๆร่วมจัดบูธอาทิ กองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแจกอาหารพระราชทานพร้อมจัดบริการด้านสุขภาพรถทันตกรรมเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขและแมว กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดให้ความรู้กฎหมายจราจรโทษของยาเสพติดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงบริการด้านอื่นๆอาทิตัดผมฟรีและสอนดนตรีเยาวชนเป็นต้น ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมและร่วมรับบริการได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่สำนักงานชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลดำเนินการจิตอาสาพระราชทานครับที่ หน่วยรักษาดินแดงนะครับโดยเป็นกิจกรรม ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานจราจรงาน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องในโอกาสที่คล้ายวันพระราช เฉลิมพระชนมพรรษานะครับขององค์ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็เป็นเรื่องที่เราทำเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยจะเห็นได้ว่ามีทั้งข้าราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนและเด็กนักเรียนมาร่วมกิจกรรมโดยมีการ บริจาคโลหิตตรวจร่างกายสุขภาพฟันเอ็กซเรย์ดูคลื่นหัวใจนะครับแล้วก็มีการให้ความรู้ด้านวินัยการจราจรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานชาติด้วยครับ ได้ประโยชน์ครับอย่างเช่นเรื่องจราจรเนี่ยจะได้ความรู้นะครับเมื่อกี้มีเกมกิจกรรมเรื่องเกมที่ให้ บิงโกว่า เจ้าหน้าที่จะบอกโจทย์แล้วก็บอกไปถ้าชนะก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยได้เสริมสร้างความรู้ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยรู้ว่า วินัยด้านการจราจรการขับขี่การเห็นป้ายสัญญาณเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ถือว่าเป็นการเสริมสร้างครับ ส่วนหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพร่างกาย เมื่อกี้ได้เดินไปดูก็มีทั้งข้าราชการมีทั้งประชาชนมาขอรับบริการแล้วก็มี จากสถาบันการศึกษาซึ่ง มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีทั้งหมดนะครับเมื่อกี้ก็เลยคุยกันว่าที่หาดใหญ่เราน่าจะลงไปแล้วครับทาง ผมจำชื่ออะไร กาญจนาภิเษกโรงเรียนอะไรเนี่ยครับถือว่าต้องขอบคุณด้วยทุกหน่วยเลยครับ จิตอาสาทำด้วยหัวใจครับ แล้วก็เป็น โครงการพระราชทาน จากในหลวงรัชกาลที่10นะครับเราทำด้วยหัวใจเพื่อพี่น้องประชาชน สิ่งเหล่านี้ นอกเหนือจากหน้าที่ครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีสุขภาพที่ดีมีความสุขปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย จิตอาสาพระราชทานลงไปช่วย ทุกหมู่เหล่าเราร่วมมือร่วมใจกันที่จะช่วยกันคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ด้วยจิตอาสาพระราชทานครับ